โหเขียวงามมากเลย ใช้รดได้เลย ป้องกันแมลง บำรุงพืชผักให้เราเขียวงามแตกยอดได้ดีกำลังแตกยอดใบใหญ่เลยค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะยายปังก็จะพาไปบำรุงใส่ปุ๋ยให้กับพืชผักของเรานะคะ ที่เขากำลังเจริญเติบโตเนี่ยค่ะทำยังไงให้เขาใบใหญ่ใบเขียวแตกยอดได้ดี และไปป้องกันแมลงด้วยนะคะ เราจะไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะช่วงที่เขากำลังเจริญเติบโตแตกยอดแบบนี้นะคะยายปังก็จะพาไปดูปุ๋ยเลยค่ะ วันนี้นะคะยายปังก็จะใช้น้ำซาวข้าวอีกแล้วนะคะ เพราะว่าน้ำซาวข้าวเนี่ยค่ะเขามีวิตามินมากมายเลย ส่วนน้ำซาวข้าวยายปังเตรียมไว้สองลิตร มีมากมีน้อยให้เก็บไว้เลยค่ะ ต่อมาฮอร์โมนสูตรนี้ที่ยายปันทำเอาไว้ใช้เองนะคะ บำรุงพืชผักให้ใบใหญ่ใบเขียวแตกยอดได้เร็ว มีนมรสจืดหนึ่งกล่องผงชูรสหนึ่งช้อนชาเครื่องดื่มชูกำลังหนึ่งฝา นี้ทำแล้วใช้ได้ทันทีเลยค่ะ ก่อนใช้จะเขย่าขวดก่อนนะคะยายปังก็จะเอาฮอร์โมนที่ยายปันทำเอาไว้นะคะ เทลงไปในน้ำซาวข้าวหนึ่งช้อนโต๊ะ สูตรนี้เราไม่ต้องหมักเลยค่ะ ใช้ได้ทันทีเลยต่อมายายปังก็จะใช้น้ำส้มควนไม้ น้ำส้มควนไม้นี่ก็ได้มาจากการเผาถ่าน ที่ร้านเกษตรก็มีขายนะคะ น้ำส้มควนไม้ แมลงเขาจะไม่ค่อยชอบกลิ่นของน้ำส้มควนไม้นะคะ ไล่เพลี้ยไล่หนอนแมลงต่างๆได้อย่างดีเลยค่ะยายปังก็จะเอาใส่ไปสองช้อนโต๊ะนะคะคนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันนะคะ น้ำส้มควนไม้เนี่ยเขาจะมีกลิ่นฉุนมากเลยนะคะ ต่อมายายปังก็เตรียมน้ำไว้สิบลิตรนะคะยายปังก็จะเทส่วนผสมทั้งหมดลงไปให้หมดเลยค่ะ กับน้ำสิบลิตร สูตรนี้ใช้รดกับพืชผักได้ทุกชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ไม้ประดับนะคะ เราจะไปรดกันเลยค่ะถ้าเกิดเราผสมน้ำเปล่าๆก็ใช้รดได้เลยนะคะ ก็ใช้ฮอร์โมนของเรานี่แหละค่ะ ใส่ลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่น้ำส้มควนไม้ลงไป เราจะเทรดราดทางดินหรือจะใช้ฉีดพ่นก็ได้นะคะ ใช้รดได้เลยค่ะ พืชผักของเราก็จะเขียวงามมากเลยนะคะ สูตรนี้ ยายปังก็จะใช้รด สี่ห้าวันครั้งหรืออาทิตย์ละครั้งก็ได้ ถ้าเกิด มีเพลี้ยหนอนมากๆนะคะ ใช้น้ำส้มควันไม้เนี่ยค่ะ ผสมน้ำอย่างเดียว ใช้ฉีดพ่นได้เลย มาดูยอดฟักแฟงของยายปานเพี้ยมาแล้วค่ะ มาจับยอดแล้วชอบมากเลย ยอดอ่อนๆแบบนี้ ตัวดำๆเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ มาจับเป็นใยแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เจาะ เจาะใบเป็นรูแล้วค่ะ ใช้รดได้เลยนะคะ น้ำส้มควันไม้เนี่ย เจาะใบเป็นรูแล้วกระถางนี้ นะคะ ใช้รดเลย นี่ค่ะ ใช้รดเลย ถ้ามี ที่ฉีดพ่นนะคะ ใช้ฉีดพ่นได้เหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดต้นเขาสูงมากกว่านี้ก็ใช้ที่ฉีดพ่น นี้ต้นเขาเตี้ยอยู่ ยายปังก็จะใช้รดไปก่อน เสาวรสนะคะ ใช้รดได้เลยค่ะ ต้นเสาวรสของยายปานแต่ก่อนใบเขาจะเหลืองมาก ยายปานก็ใช้รดสองสามครั้งแล้วนะคะ ใบเขาจะเขียวงามมากและใบใหญ่ด้วยค่ะ มาดูผักชีที่ยายปานหว่านเอาไว้นะคะ ที่ยายปานไม่ได้ กระเทาะเมล็ดหรือบ่มเมล็ดนะคะ ไม่ได้แช่น้ำด้วยค่ะ กำลังขึ้นอย่างงามเลย กำลังเขียวเลยนะคะ เห็นไหมคะ ใช้รดได้เลยค่ะ ต้นกล้าอ่อนแบบนี้นะคะ บำรุงใส่ปุ๋ยเอาไว้เลยค่ะ เขาจะได้เจริญเติบโต มาดูแตงกวาที่ยายปาน ปลูกใส่กระถางเอาไว้ ยายปานใช้เมล็ดเขาหยอดลงหลุมเลยค่ะ ยายปานไม่ได้เพาะต้นกล้าอ่อนมานะคะ ใบก็ใหญ่มาก แล้วก็ กำลังแตกยอด ยอดอ่อนๆแบบนี้หนอนชอบมากเลย ลำต้นแข็งแรงด้วยนะคะ ใช้สูตรนี้ลดได้เลยค่ะ เร่งการเจริญเติบโต เร่งใบใหญ่ใบเขียวนะคะ เร่งการแตกยอดได้อย่างดีเลย ปลูกไว้นะคะ ใช้รดได้กับพืชผักทุกชนิดนะคะ ใบเขียวงามมากนะคะ เจริญเติบโตเร็วใบใหญ่ด้วยนะคะ นี่เป็นใบกุ้ยช่ายค่ะ ยายปังก็ตัดไปกินอยู่เรื่อยนะคะ ตัดตรงนี้เลย แล้วก็ให้เขาแตกใหม่ ใบก็ใหญ่เขียวเหมือนเดิม มาดูต้นกล้าอ่อนนะคะ ที่ยายปานเพาะไว้นะคะ ใช้รดได้เลยนะคะ ป้องกันแมลงด้วยนะคะ ใบอ่อนๆแบบนี้ แมลงหนอนชอบมากเลย ผักชีนะคะ ยายปังก็ใช้เมล็ดหว่านเหมือนกันค่ะ กระถางนี้ จะเป็นผักกาด กระถางนี้ก็เหมือนกันค่ะ เห็นไหมคะ เขียวงามมาก อันนี้ก็จะเป็นใบแมงลักนะคะ ที่ปานใช้มาหว่านไว้ กำลังเจริญเติบโตค่ะ สูตรนี้นะคะยายปานจะใช้รดอาทิตย์ละครั้งนะคะ กับพืชที่เขากำลังเจริญเติบโตต้นอ่อนๆแบบนี้นะคะ เราปลูกพืชผักสวนครัวเอาไว้นะคะ เราก็ต้องบำรุงใส่ปุ๋ยให้กับต้นไม้ของเราค่ะ พืชผักสวนครัวทุกชนิดนะคะ เขาจะได้แตกยอดเขียวงาม ป้องกันแมลงให้กับต้นไม้ของเราด้วย บำรุงง่ายๆ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณสวัสดีค่ะ